เรื่องนี้ค่ะนายสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ยอมรับว่าเป็นห่วงสถานการณ์ในขณะนี้โดยมีการหารือร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์ในขณะนี้โดยมีข้อเสนอในการดูแลรักษาศาสนสมบัติของวัดที่ควรรัดกุมมากยิ่งขึ้นก็คือรักษาเงินวัดนั่นแหละค่ะส่วนแนวคิดการจัดตั้งธนาคารพระพุทธศาสนายังมีข้อจำกัดทางกฎหมายจึงอาจพิจารณาเชิญธนาคารของรัฐบาลเข้ามาร่วมหน่อยไหมหรือว่าตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจมารับผิดชอบโดยไม่จำเป็นต้องจัดตั้งธนาคารใหม่ขึ้นมานอกจากนี้ยังเตรียมพิจารณาแก้ระเบียบและกฎหมายเพื่อดำเนินการกับผู้หญิงที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับวงการสงฆ์ค่ะหรือเอาผิดพระภิกษุสงฆ์บางรูปที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมโดยเฉพาะบางกรณีสมควรเอาผิดทางอาญาด้วยได้หรือไม่นะคะพร้อมเสนอให้คุ้มครองพระภิกษุผู้ประพฤติดีจึงพิจารณาปรับโครงสร้างสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติควบคู่กับการแก้ไขปัญหาของพระสงฆ์นะคะ ซึ่งคุณสุชาติเนี่ยก็ยอมรับว่าขณะนี้เกิดวิกฤตวงการสงฆ์ซึ่งเป็นเรื่องที่พุทธศาสนิกชนอย่างเราๆเนี่ยไม่สบายใจเลยค่ะจึงจะนำข้อเสนอไปพิจารณาโดยเฉพาะเรื่องข้อกฎหมายและระเบียบต่างๆให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้นค่ะขณะที่ล่าสุดมีรายงานว่าในสัปดาห์หน้าคณะกรรมาธิการศาสนาวุฒิสภาเตรียมเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาประชุมแล้วก็หารือแนวทางการคุมพระวินัยอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะบทบาทของมหาเถรสมาคมแล้วก็หน่วยงานที่กำกับดูแลกิจของสงฆ์หลังเกิดคดีความต่างๆซึ่งคณะกรรมาธิการเป็นห่วงว่าการกระทำของพระบางรูปส่งผลกระทบต่อภาพรวมที่ทำให้พระอีกมากมายที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพลอยเสียหายไปด้วยค่ะค่ะ
แล้วทำให้ชาวพุทธรู้สึกว่า เหมือนกับไม่อยากเอาเงินไปทำบุญที่วัดเนาะเพราะว่าอีกด้านหนึ่งคือไม่รู้ว่าเงินที่ท่านเอาไปให้สีกาเนี่ยโอนกันไปโอนกันมาเนี่ยมันเป็นเงินส่วนตัวหรือว่าเงินวัดหรือเปล่า
ค่ะ
ประเด็นนี้ก็ยังไม่มีใครพูดถึงใช่ไหมครับเดี๋ยวยังไม่นับรวมว่าถ้าเกิดว่าเขาไปล่อลวงพระชั้นผู้ใหญ่ หลายรูปหรือเป็น10 วัดอย่างเงี้ยเขาจะมีเงินอยู่ในเส้นทางการเงินเนี่ยเท่าไหร่ยังไงนี่ยังไม่ว่าถึงเรื่องนี้นะครับ นะ
ก็เลยเป็นเสียงสะท้อนนะในโลกออนไลน์เขาคุยกันบอกว่าไปทำบุญอยากไปก็จริงแต่เดี๋ยวนี้ไม่อยากไปวัดใหญ่ๆวัดดังๆแล้วไปวัดป่าวัดที่ไม่ดังดีกว่า
กลัวเจ้าอาวาสหายใช่ไหม นะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ